สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมขอชวนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตัวชี้วัดเศรษฐกิจนะครับที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้ยินบ่อยเท่า CPI นั่นเองครับแต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ PPI ครับหรือดัชนีราคาผู้ผลิตนั่นเองครับที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Producer Price Index นั่นเองครับบอกเลยถ้าคุณเป็นสายนักลงทุนเนี่ยหรือสายเทรดเนี่ยไม่ควรพลาด PPI คืออะไร มันคือดัชนีที่บอกการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการจากฝั่งผู้ผลิตก่อนสินค้าจะถึงมือผู้บริโภค พูดง่ายๆ มันคือต้นทุนนั่นแหละครับ ที่ผู้ผลิตเผชิญอยู่ ถ้า PPI สูงขึ้น นั่นหมายความว่าผู้ผลิตก็ต้องจ่ายแพงกว่าเดิมในการผลิตสินค้านะครับ สุดท้ายมันจะส่งผ่านไปยังราคาขายหน้าร้าน หรือก็คือเราๆนี่แหละครับที่ต้องควักกระเป๋ามากขึ้นในอนาคต แล้วทำไมมันถึงสำคัญล่ะครับ เพราะ PPI เนี่ยเปรียบเสมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าเรื่องเงินเฟ้อนั่นเองครับ ถ้าผู้ผลิตเนี่ยต้นทุนสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่ CPI เนี่ยหรือราคาผู้ผลิตผู้บริโภคนะครับจะปรับตัวสูงขึ้นในภายหลังนั่นเองครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับต้องคิดหนักแล้วนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพราะว่าถ้า PPI สูงเกินไปนะครับเฟดเนี่ยก็อาจจะพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อ แต่ถ้า PPI ต่ำหรือลดลงนะครับ แสดงว่าแรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยอาจไม่หนักนะครับ เฟดก็อาจจะไม่เข้มงวดมากนักนะครับ หรืออาจผ่อนคลายนโยบายเลยก็ได้ครับ ลองดูแนวทางกันนะครับ1เลยนะครับ ถ้า PPI เนี่ยสูงกว่าคาดนะครับ นั่นก็หมายถึงต้นทุนผู้ผลิตนะครับ มันพุ่งแรงนะ เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมาในอนาคตก็ได้ครับเฟดเนี่ยอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมของที่แพงขึ้นนะครับ ดอลลาร์ก็อาจจะแข็งขึ้น นักเทรดเนี่ยก็ต้องระวังว่าเอ๊ะทองหรือสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยก็อาจจะโดนกดดันก็ได้ครับ2นะครับ ถ้ารายงานตัว PPI เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะครับ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าต้นทุนผู้ผลิตเนี่ยอาจจะไม่สูงเท่าที่คิดนักนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะไม่แรงนะครับ เฟดเนี่ยอาจจะไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยก็ได้นะครับ หรืออาจผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองครับ ตัวดอลลาร์เองเนี่ยก็อาจจะอ่อนค่าลง สินทรัพย์บางอย่างก็อาจได้ใจนักลงทุนไปครับ3ครับ ถ้าตัวเลขนั้นออกมาใกล้เคียงกับที่คาดการณ์นะ ตลาดก็อาจจะนิ่งๆไปเลยนะครับ เพื่อจะรอปัจจัยอื่นมายืนยันทิศทางนะครับ ก็อาจจะไม่ตื่นเต้นมากนักครับ แล้วจะดู PPI ได้จากไหนล่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาประกาศนะครับ ก็ราวๆประมาณวันที่ 11 ถึง 15 ของทุกๆเดือนนั่นแหละครับ เวลาก็จะประมาณอยู่ที่ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ ในช่วงฤดูร้อนนั่นเอง แต่ถ้าจะเป็น 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นในช่วงฤดูหนาวนะครับ เราสามารถเข้าเว็บปฏิทินเศรษฐกิจเช่น Forex Factory หรือ Investing ก็เจอได้ง่ายๆเช่นกันครับ ควรเทรดตอนประกาศ PPI หรือไม่นะครับ ก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบความตื่นเต้น ลุ้นตลาดเหวี่ยงแรงๆ ก็จัดไปครับ แต่อย่าลืมตั้ง stop loss ป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเทรดสายชิลเนี่ยอาจจะต้องรอสักพักนะครับ ให้ตลาดเนี่ยซึมซับข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าเทรดก็ได้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ของคุณนั่นเองครับ ก่อนเทรดนั้นนะครับ ลองดูสถิติย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่า PPI กับตลาดเนี่ยแสดงอาการยังไงนะครับ เมื่อเทียบกับการประกาศครั้งก่อนๆนะครับ เพราะการวิเคราะห์แนวโน้มเนี่ยจะช่วยให้เราวางกลยุทธ์ได้แม่นยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการวางแผนเทรดเนี่ยสำคัญกว่าการเสี่ยงแบบไม่คิดนะครับ สรุปแล้วนะครับ PPI นั้นนะครับคืออีกตัวชี้วัดต้นทุนผู้ผลิตนะครับที่ช่วยให้เรานั้นมองเห็นแนวโน้มเงินเฟ้อล่วงหน้าได้นะครับ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าว PPI กันด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ แล้วก็เห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด